ห้า ธันวาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ หรือวันพ่อแห่งชาติ ภายหลังการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติไทย มักจะถือเป็นวันหยุดประจำชาติ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พระประวัติ เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ พระราชกรณียกิจ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ ทั้งด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และด้านกฎหมาย สอง กุมภาพันธ์ ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ ทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือกังหันชัยพัฒนา และทรงได้รับการทูลเกล้าถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก นับเป็นสิ่งประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศเครื่องที่เก้าของโลกที่ได้รับการจดสิทธิบัตร และเป็นเครื่องแรกที่ได้มีการจดทะเบียนออกสิทธิบัตรให้แก่พระราชวงศ์ สอง เมษายน วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ พระองค์ที่สามในรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆอยู่เสมอ และทรงช่วยเหลือกิจการโครงการตามพระราชดำริทุกโครงการ หนึ่ง มกราคม วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกษัตริย์พระองค์ที่หกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ยี่สิบสี่ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่สองในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงได้รับพระราชทานนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราวุธ